สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเปียวอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเปียวก็อยู่กับเจ้านี่เลยค่ะ New Mitsubishi Triton นะคะ ใหม่เลยออกมาใหม่เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้เปียวจะพามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและที่เปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะนั่นก็คือกระจังหน้าของเรานะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้าแบบ honeycomb นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถดักอากาศได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ และสำหรับไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ เห็นชัดส่องสว่างมาแต่ไกลเลยนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์นะคะก็เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ Hyper Power นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 184 แรงม้านะคะ แน่นอนว่าแรงมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเปียวพาไปดูกันต่อที่ด้านข้างค่ะ ค่ะและสำหรับด้านข้างนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะนั่นก็คือล้อแม็กนะคะลายล้อแม็กอันนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนล้อแม็กเป็นลายใหม่ด้วยนะคะสำหรับกระจกด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกสีโครเมียม two-tone แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นกล้องรอบคันด้วยนะคะกล้องรอบคันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ และยังมาพร้อมกับ blind spot ด้วยนะคะสำหรับมือจับของเรานะคะ ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นมือจับที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มกดตัว keyless แบบนี้ด้วยนะคะสำหรับบันไดข้างนะคะ ก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะตรงนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะ กว่าเดิมตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงด้านหลังเลยนะคะ ค่ะแล้วสำหรับ body รวมๆนะคะ ก็จะดูเขาใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝาถังน้ำมันนะคะ เห็นได้ชัดว่าใหญ่ขึ้นมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังของเรานะคะ ไฟท้ายของเรานี่นะคะ ก็จะโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ สามารถมองได้ไกลแบบหลาย ๆ เมตรเลยนะคะ และสำหรับฝาท้ายนะคะคันนี้นะคะ เราสามารถล็อกได้นะคะ จะเห็นว่ามีกุญแจล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะจำนวน 4 จุดเลยแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเปียวจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูกันต่อที่ด้านในเลยค่ะ ค่ะและสำหรับด้านในนะคะ สิ่งที่เป็นไปเลยนั่นคือนี่ค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ จับกระชับมือมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับหน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะใหญ่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และสำหรับแอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นแอร์นะคะ แยกซ้ายแยกขวานะคะ ตัวนี้นะคะก็ปุ่มต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จับกระชับมือง่าย ๆ มากเลยนะคะ ลงมาที่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ push start ของเรานะคะ ก็ย้ายมาจากฝั่งขวามือมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดง่ายมากๆค่ะ แล้วก็จะมี port ให้ 2 port นะคะสำหรับคอนโซลของเรานะคะ ก็จะออกแบบใหม่นะคะทำให้ดูใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ และภายในของเราดูได้เลยว่าภายในของเราเนี่ยใหญ่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะจำนวน 2 ช่องนะคะ พร้อมกับเบรกมือด้วยค่ะสำหรับเบาะของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ก็หุ้มนะคะ จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาโผล่ออกมานะคะ แล้วก็ทำให้แบบกระชับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ และสำหรับผู้โดยสารแถวหลังนะคะ เราก็จะมีระบบหมุนเวียนอากาศนะคะ ตัวนี้เขาก็จะดูดแอร์นะคะ หมุนเวียนอากาศภายในนะคะ ให้แถวด้านหลังเนี่ยไม่ร้อนด้วยค่ะ และสำหรับหน้าปัดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดแบบใหม่เลยนะคะ จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วสำหรับราคารถนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,027,000 บาทนะคะ ในสีธรรมดานะคะ ก็คือสีเทาดำสีบรอนซ์เงิน และก็สีดำนะคะสำหรับสีขาวก็จะมีเพิ่มเงิน 10,000 บาทเหมือนเดิมค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า All New Triton คันนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่เน้นๆ เต็มๆ หล่อๆ เท่ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเปียวมาได้เลยค่ะ ที่โทร 0852345205 นะคะ ได้ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์เปียวมาเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเปียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ของเปียวด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้เปียวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.